こんにちは、タイと Akari Terebi のジーンです。今日はタイにいた時によく気づくタイと日本の違いについてお話したいです。สวัสดีค่ะ จีน ไทยと Akari Terebi ค่ะ วันนี้อยากคุยเรื่องที่แตกต่างระหว่างไทยกับญี่ปุ่นที่เจอได้ง่ายๆตอนไปไทยนะคะ
คนญี่ปุ่นชอบสีดำใช่ไหมคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่คนที่ใส่เสื้อสีดำ กางเกงสีดำ โค้ทสีดำ มีเยอะมาก สำหรับคนไทยนะคะ ถ้าใส่ชุดสีดำทั้งหมด ก็อาจจะโดนถามว่า เอ๊ะ วันนี้ไปไหนมา ไปงานศพหรือเปล่า จริงๆก็อาจจะไม่โดนถามทุกครั้งนะคะ แต่ว่าคนไทยจะนิยมใส่เสื้อสีสันมากกว่า เช่น อาจจะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง สีแดงก็ได้ หรือว่าถ้าจะใส่สีดำก็จะไม่สีดำทั้งหมดค่ะ สำหรับสีดำคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่จะ image ถึงเรื่องเศร้าๆแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไม่ค่อยนิยมที่จะให้เป็นเสื้อผ้าสีดำทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นไปไทยใส่สีดำทั้งหมดได้ไหมก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ผิดแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วสำหรับคนไทยเองก็ไม่ผิดเหมือนกันค่ะ เคยได้ยินว่าบางครอบครัวที่ไทยนะคะ ก็ไม่อยากให้ลูกใส่สีดำก็มี ก็จะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำตาล สีน้ำเงินค่ะ เป็นเรื่องที่จีนรู้สึกว่าญี่ปุ่นกับไทยไม่เหมือนกันมากๆนะคะ
他にも皆さんがタイと日本で感じる違いがあればコメントで教えてくださいね。ทุกคนมีเรื่องอะไรที่คิดว่าแตกต่างกันมากอีกไหมคะ ลองบอกหน่อยนะคะ 今、日本に住んでるので、たまに全身黒の服用を着るようになりました。明るい色の服ばっかり着ると目立つと思い、それをに着るようになりました。最後まで見ていただきありがとうございます。ขอบคุณมากนะคะ
คนญี่ปุ่นชอบสีดำใช่ไหมคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่คนที่ใส่เสื้อสีดำ กางเกงสีดำ โค้ทสีดำ มีเยอะมาก สำหรับคนไทยนะคะ ถ้าใส่ชุดสีดำทั้งหมด ก็อาจจะโดนถามว่า เอ๊ะ วันนี้ไปไหนมา ไปงานศพหรือเปล่า จริงๆก็อาจจะไม่โดนถามทุกครั้งนะคะ แต่ว่าคนไทยจะนิยมใส่เสื้อสีสันมากกว่า เช่น อาจจะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง สีแดงก็ได้ หรือว่าถ้าจะใส่สีดำก็จะไม่สีดำทั้งหมดค่ะ สำหรับสีดำคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่จะ image ถึงเรื่องเศร้าๆแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไม่ค่อยนิยมที่จะให้เป็นเสื้อผ้าสีดำทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นไปไทยใส่สีดำทั้งหมดได้ไหมก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ผิดแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วสำหรับคนไทยเองก็ไม่ผิดเหมือนกันค่ะ เคยได้ยินว่าบางครอบครัวที่ไทยนะคะ ก็ไม่อยากให้ลูกใส่สีดำก็มี ก็จะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำตาล สีน้ำเงินค่ะ เป็นเรื่องที่จีนรู้สึกว่าญี่ปุ่นกับไทยไม่เหมือนกันมากๆนะคะ